โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาครับน้องปีมพี่น้อง ทั้งช่องสาธิตคือเก่าพี่น้องครับน้องปีม
หาป่า
เออหาปลาใส่หม่องพี่น้องใส่หม่องคือเก่า แล้วก็ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อยังสิบ่ฝากในคลิปต่อไปเอาไปกันเลยพี่น้อง
ใส่วงสิบเส้น
ส้มส้มบรรยากาศมึง
ใส่ม่วงสิบเส้น
เออใส่หม่องติดๆเลย หม่องติดๆเลย
มันลึก
ใส่หม่องก่อนจังเด็กตับตาก ตีตับตากปลามันตกใจเห็นบอกเหมือนนั้น ว่าอยู่ใต้สะพานน่ะปลาไง บ่ได้จักโต บอกกลางดังอยู่น้องปิมเล่นน้ำ ไว้สนิท เห็นปลาอย่างวะ ปลาอย่าง ไว้สนิท
ปลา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 กว้าง ปลาปากวิ่ง
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง มาสดๆบรรยากาศสดๆพาพี่น้องมายามหม่องครับ หม่องใส่ว่านี่ล่ะ ถึง ประตูน้ำ มาลุ้นกันว่าหมานบ่พี่น้องมื้อนี้โอ้คนตกเบ็ดก็มีบาด ใส่ลอง ดึกเบิ่งจักบาทเบิ่ง เฮ็ดเป็นดีๆบ่ ฮึบ ห่วยเฮ็ดเป็นดีๆตัวนี้ พูน
นู่นข้ามต้นไม้เลย
โอ้ แบบนั้น ติดต้นไม้เลย โอ้ย เออดึงออกจากต้นไม้
ต้องหมุนเต็มว่ะ นู่นขึ้นไปละ
โอ้ เอา บาย
<laughs> สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ตุ้ม อืม
เอามาลุ้นกันพี่น้องมาติดตามมาลุ้นกันครับว่ามันสิมานบ่มื้อนี้ เอาไปครับผม อ้าวนี่ผลงานพี่น้อง มองสี่เส้นครึ่ง นี่ละพี่น้อง ประมาณนี้เลย มองไงบ่ถือพี่น้อง บักสิบเส้นบ่ถือแก๊กโต
อะไรมันเริ่มรู้เสียง
ปลา สี่เส้นครึ่งงามพี่น้องไปไทย ไอ้ไทย ปลาหางเหลียงหรือปลาขี้คมมันนะพี่น้องนี่ตัวงาม มานี้เลยพี่น้อง ที่พ่อได้ปิ้งเยอะนะพี่น้องเบิ่งแล้ว แต่ว่าบ่อลังการปานใด เอาเดี๋ยวสักครู่ปลด เอาให้พี่น้องเบิ่ง มาแล้วพี่น้องผลงาน ปิ้งหนึ่งครับ <laughs> ปลางามๆนี่ตัวใหญ่ๆอยู่แม่ ใหญ่ๆงามๆ ไฟไทยพี่น้อง นี่ นี่ ไฟไทย ใหม่ๆสดๆแต่ว่า ปิ้งตอนนี้พี่น้อง ปิ้งอบพล ขมๆเนื้อแน่นๆ ตัวใหญ่อยู่ครับ งามๆ ห้องสีเส้นเครื่อง ชิลาบบ่ เฮ็ดจั่งใดกินพี่น้อง ผักกระแยงตัวหนึ่ง แยงคู ประมาณนี้ครับ หาปลากับน้องปีม อ้าวจ้าจับถือกล่องเบิ้ง <laughs>
อืม
ถือ เออ สิประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง หาปลามื้อนี้บ่ค่อยมาปานใดได้ปิ้งหนึ่ง ก็ฝากนี้เลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางของสาทิตย์นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาน้องเปรมไปสวัสดีครับกันอ้าวสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยหยอดเสียงบ่บ่เห็นเลยลูก เอาไหมสวัสดีครับไหมเดียว
สวัสดีครับ
นั่น